เลยนะครับเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ
เอ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับ อ่ะตรงกลางนี่ครับเดินมาตรงกลางนี้อ่า ก็บอกชื่อนะครับแล้วก็ชุดวันนี้
สวัสดีค่ะพี่พัฒน์นะคะแผนกแม่บ้านค่ะวันนี้มาในชุดของสาวคาราตะค่ะ
อ๋อครับผมถ้าชอบใจพี่พัฒนะครับเลือกเบอร์หนึ่งครับผม
ครับอ่ะต่อไปเรียนเชิญเบอร์สองครับเบอร์สอง
แล้วก็พี่แอน
สวัสดีครับ ผมองค์ชายเป้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ผมสุธีนะครับ
เอาโทษที
ปู่มานะครับ มิสเตอร์ปิโตเลียมครับ
อ่านะครับขอเรียนเชิญเบอร์สามครับเบอร์สาม
แหม แหม ทำเป็นแมนแหม
อ่ะอันนี้กินกินข้าวได้ไหมครับ
วันนั้นเห็นอยู่
อ่ากินข้าวได้ค่ะ
กินข้าวได้นะครับ
เอาแล้ว
อ่าชื่อรัชนีสิมกรมค่ะอยู่แผนก คิว ซี นะคะ วันนี้มาในชุดเอ่อกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ
มีมีมีอะไรไหมมีอะไร มีไม่มีมีเท่านี้ โอเค
อ่าครับครับต่อไปเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่
ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อสมิตานันท์ไกรวาทนะคะ มาจากแผนก marketing ค่ะ วันนี้เป็นเทพีเสรีภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรนำเสนอสักนิดหนึ่งมีไหม
อ้าว
ถ่ายรูปได้ค่ะ
ได้ เหมือนกันได้ห้าร้อยแล้วเงียบเลย
เบอร์ห้าครับเรียนเชิญเลยครับ
ต่อไป คนนี้
โอ้โห
เออ เอออ่า ตามสบายครับ
นิดนึง
อ่า จัดไป
ขอขอพักเลย
ต้องถึงไหม ต้องถึงไหม อ่า
อันนี้ห่าวอันนี้ห่าวหัวเจียววังนภาภูสุวรรณ จินหวันจู้หนีเมินเจ้าฉายจินเป่าหวงจินหวันเลี่ยง สวัสดีค่ะดิฉันวรรณภาภูสุวรรณนะคะก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยแล้วก็ได้ทองกันในคืนนี้นะคะมาจาก คิว ซี ค่ะ
ครับอ่า ต่อไปเบอร์หกครับ
เดือดร้อนแม่บ้านแล้ว
แม่นางอะไรครับแม่นางเบอร์ห้าเบอร์ห้า หายใจไม่ออก <laughs> เบอร์ห้า ครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะ เบอร์หกครับเบอร์หก
สวัสดีค่ะ ชื่อยุพาธานีค่ะ แผนกยาค่ะ อ่าวันนี้มาในชุด จอมยุทธหญิงค่ะ ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับเบอร์เจ็ดครับ
มาไวไปไว
สวัสดีค่ะ ชื่อ
ชัยรัตน์สงวนศักดิ์ค่ะ มาจากลายาค่ะ เป็น เอาก็ได้
เป็นรองเท้า
เฮานะครับฮองเฮาอ่าครับ ต่อไปเบอร์แปดนะครับเบอร์แปด
สวัสดีค่ะ ชื่อวาสนามงมั่นมาจากโลจิสติกจ้ะเป็นลูกน้องยากุซ่าพี่ตั้มค่ะ
อ่า
อ่า ต่อไปเบอร์เก้าหัวหน้าเผ่าฮะหัวหน้าเผ่า
เอาละครับตอนนี้ครับ
กันทศรคุ้มเกียรตินะคะ มาจากมาไซมาล่านะคะ เคนยา วันนี้ที่จะล่าคือความสำเร็จของ สอง เอ็ม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเราจะนำพาบริษัทไปด้วยกันค่ะ เราจะเป็นลูกน้องที่ดี
เอา
เป็นพนักงานที่ดี แล้วก็ อ่า เป็นหัวหน้าที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้เรายกภูเขาฟูจิมาเลยนะครับ เรา
งานเข้าแล้วโอเค
อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราถือไม้ให้
ถือมาให้ อ่าเดี๋ยวคุณปูถือให้นะครับอ่า
แนะนำตัวนะครับ
อาริกาโตโกเซมา วาวาริซัง จากโลจิสติก มาชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะคะ
อ่า โอ้มี option ด้วย โอเคครับผมขอบคุณนะครับอ่า
ขอบคุณครับ
ต่อไปเบอร์เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบนะคะ วิชาพัฒน์แผนก คิว ซี หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้มาใน ลุคนางอัปสรานะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ถึงพี่จะสวยไม่มาก ไม่ แต่ความมั่นหน้าพี่ around the world ค่ะ
อ่าเชิญหมายเลขสิบสองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ แผนกเซลล์ค่ะ มาในทีมรักเดียวของเจนจิลาค่ะ ทีมพม่าค่ะ
โอ เค
ชมเชยก่อน นะครับอันนี้เป็นรางวัลพิเศษจากคุณสุรชัยนะครับมูลค่า สามร้อยบาทนะครับท่านแรกได้แก่หมายเลขหนึ่งครับผมนะท่านที่สองได้แก่หมายเลขสองครับ นะครับท่านต่อไปได้แก่หมายเลขเก้าครับ และท่านสุดท้ายนะครับได้แก่หมายเลขสิบเอ็ดครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราประกาศสามคนที่เข้ารอบสุดท้ายส่วนที่เหลือจะได้รางวัลสองร้อยนะ จะได้ง่ายๆนะ ผู้เข้ารอบสุดท้ายสามคนหมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบ อ่าเดินออกมาเดินมานิดนึง ต่อไป หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าและท่านสุดท้าย ได้แก่ คิดว่าหมายเลขอะไร หมายเลขสี่ครับผมนี่คือสามคนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับรับรางวัลสองร้อยบาทนะครับ นะครับรวมถึงสี่ท่านนี้ด้วยนะครับได้สองร้อยนะครับ อ่ามีโพยมีโพยโอเคครับ อ่ะ อ่ะอ๋อลืมธง <laughs> ไม่ทันละนะครับผู้ที่ได้ลำดับที่สามนะครับได้แก่ มีสองมีสองหมายเลขอ่ะได้ที่สามเท่ากัน นะคะ ก็ได้เจ็ดร้อยบาทนะครับสองคนนี้ได้เจ็ดร้อยบาทงั้นเราประกาศที่หนึ่งเลยแล้วกันเพราะเพราะที่สองที่สามเท่ากันประกาศที่หนึ่งนะเบอร์นี้คือที่หนึ่งนะ ที่หนึ่ง ได้แก่ สรรพคุณดีภูมิใจเสนอ หมายเลข ห้าครับผม คนนี้ที่รอคอยของเธอ
ขอเรียนเชิญคุณสันครับเรียนเชิญคุณสันให้รางวัล
เธอประกวดมากี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยได้
ผู้เข้าประกวดนิดนึงครับ อ่า
โอ้โหมีมีการบอกแล้วไม่ไม่ถึงว่าจะได้ โอ้มามาไปหาผมแทนว่า
อ่าขอขอขอเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปนิดนึงครับ
ไปถ่ายรูปก่อน
อ๋ออ๋อถ่ายใช่ไหมอ่าโอเคอ๋ออ๋อถ่ายอยู่ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับรับรางวัลหนึ่งพันบาทนะครับสำหรับน้องอุ๋มส่วนสีฟ้าสองคนนั้น นัดกันมาใช่ไหม รับรางวัลครับผมเชิญน้องอุ๋มต่อได้เลยครับนะครับรับรางวัลคนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ
อ่าโอเคขอขอขอเรียนเชิญคุณสันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่าเชิญเท่ากันเท่ากัน ครับผม หยอดทางด้านหน้าเหมือนตู้ไปรษณีย์ก็ได้ครับ เราเรียนเชิญครับผมขอบคุณครับ แล้วก็เทพีสันติภาพนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ